สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็จะมีเลขสูตรที่ได้คำนวณสรุปเลขเด่น ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุดสอง สามตัวสองตัวบนและสองตัวล่าง ให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออกสามศูนย์เจ็ดศูนย์เลขท้ายสามตัวศูนย์เจ็ดศูนย์ สองตัวเจ็ดศูนย์เลขท้ายสองตัวล่างห้าห้า ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออกสองเจ็ดหนึ่งสอง เลขท้ายสามตัวบนเจ็ดหนึ่งสอง สองตัวบนหนึ่งสองเลขท้ายสองตัวล่างสี่ห้า และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออกหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเลขท้ายสามตัวแปดเก้าหนึ่ง สองตัวเก้าหนึ่งเลขท้ายสองตัวล่างเจ็ดหนึ่งนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยกันเลยนะครับจากการนำเลขท้ายสามตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออกเจ็ดหนึ่งสองมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณ หาเลขเด่นในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับผมได้นำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่น ประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีหนึ่งมีสี่มีหกมีเก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าเป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลักสิบครับผมนำเลขหนึ่งคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีสี่มีห้ามีเก้ามีศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ เป็นเลขเด่นหลักสิบครับหลักหน่วยครับผมนำเลขสองคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับนี่หนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้า นี่คือเลขสูตรนะครับที่คำนวณได้หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย หวยฮานอยในงวดวันที่สองธันวาคมครับมาดูการจับคู่ ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบ สี่ตัว สี่ ห้า เก้า ศูนย์ จับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้านะครับจะได้ชุด สองตัวบนดังนี้ครับสี่วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ สี่ หนึ่ง สี่ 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 หก สี่ เก้า ห้า วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว จะได้ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า เก้า วางหลักสิบครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เก้า ครับศูนย์วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว จะได้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ครับทั้งหมดสิบหกชุดครับ เป็นเลขชุดสองตัวบนชุดตรงๆครับนี่คือชุดเด่นทั้งหมดสิบหกชุดครับส่วนในชุดสรุปเด่นครับ ชุดสรุปเด่นผมจะสรุปตัดจากสิบหกชุดมาเหลือน้อยชุดให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ ในหลักสิบสี่ตัวครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับผมเน้นที่เลขห้าครับ เน้นที่เลขห้าเน้นที่เลขศูนย์ครับเน้นดึงห้ากับศูนย์วางหลักสิบครับ หลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าเน้นเลขสี่ครับ เน้นเลขเก้าครับดึงเลขสี่เลขเก้าวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวครับ ห้ากับศูนย์ครับจับคู่หลักหน่วยสองตัวสี่กับเก้าจะได้ชุดเด่นสองตัวละสองตัวบนจากทั้งหมดสิบหกชุดจะได้ชุดเด่นอยู่ที่สี่ชุดครับ ในสี่ชุดมีห้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้าครับ ห้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่และศูนย์ เก้าครับนี่คือสี่ชุดสรุปเด่นครับ มาลุ้นกันนะครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือเลขท้ายสองตัวบนครับส่วนในชุดสองในชุดสามตัวครับไปดูตำแหน่งหลักร้อยหลักร้อยสี่ตัวครับ หนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าผมเน้นไปที่เลขสี่ครับ เน้นเลขสี่เน้นเลขเก้าวางหลักร้อยครับผมจะนำสี่กับเก้า นำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับห้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า จะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยเด่นครับในชุดสามตัวบนครับ สี่วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะได้สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เก้าครับเก้าวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะได้เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ เก้าทั้งหมดแปดชุดครับเป็นแปดชุดสามตัวบนชุดตรงๆครับจับคู่ในแปดชุดด้วยกันในแปดชุดนี้ครับผมจะสรุปชุดเด่นและชุดรองให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ ในแปดชุดนี้ผมเน้นไปที่นะครับผมเน้นชุดเด่นไปที่ เก้า ห้าสี่ ครับเน้น เก้าห้าสี่ ครับ จุดเด่นนะครับ เก้าห้าสี่ ชุดชุดรองคือ สี่ห้าเก้า ครับ จุดรอง สี่ห้าเก้า นะครับนี่คือชุดเด่นและชุดรองชุดเลขท้ายสามตัวหวยฮานอยครับ ส่วนในชุดสองตัวครับในชุดสองตัวชุดเด่นไปที่ห้าสี่ครับเด่นห้าสี่รองห้าเก้าครับนี่คือสี่ชุดเด่นนะครับ มาลุ้นกันครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขท้ายสามตัวสองตัวบนสรุปชุดเด่นและชุดรองสมาชิกดูนะครับในสูตรนี้มาได้ทั้งสามฮานอยครับ พิเศษปกติและ วี พี ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาดูชุดเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอย ปกติงวดล่าสุดออกสี่ห้าครับออกสี่ห้ามาดูสูตรนะครับที่ผมได้คำนวณครับนำสี่ มานำสี่มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีสองมีสี่มีเจ็ดมีเก้าซับของสี่ เจ็ด เก้าครับหลักหน่วยครับผมนำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีหนึ่งมีห้ามีหกมีศูนย์ครับ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ครับนี่คือเลขเด่นนะครับหลักหน่วยครับ หลักสิบ สี่ตัวสอง สี่ เจ็ด เก้าเน้นไปที่เลขสี่ครับ เน้นไปที่เลขเก้าครับดึงเลขสี่เลขเก้าวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์เน้นที่เลขหนึ่งครับเน้นที่เลขหกครับดึงหนึ่งหกวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวครับสี่กับเก้าจับคู่หลักหน่วยสองตัวหนึ่งกับหกครับจะได้ชุดเด่นสองตัวล่าง หวยฮานอยเลยครับในชุดเด่นครับมีสี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่ง เก้า หกครับสี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่งและเก้า หกครับนี่คือสี่ชุดเด่นตรงๆเลขท้ายสองตัวล่างครับส่วนในชุดดึงเด่นครับในสี่ชุดนี้ครับชุดดึงเด่นผมเน้นไปที่ สี่ หกครับเน้นสี่ หกรองเก้า หกครับ รองเก้า หกนะครับนี่คือเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอย มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับแนวทางสูตรที่คำนวณนี้เน้นฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ สรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปเลขเด่น ในชุดสองตัวบนสองตัวล่างครับผมสรุปจับคู่ไว้นะครับจะมีด้วยกันห้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่งและเก้า หกครับนี่คือแปดชุดครับสรุปไว้แปดชุดด้วยกัน ในแปดชุดนี้มาได้ทั้งเลขท้ายสองตัว เลขท้ายสองตัวล่างทั้งสามฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับมาลุ้นกันนะครับสูตรที่เดินดีมาตลอดครับในชุดเด่นแปดชุดนี้จึงเป็นเดินดีมาตลอดในหลายๆงวดที่ผ่านมาครับก็ต้องมาลุ้นกันครับในงวดวันที่สองธันวาคมจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ ส่วนชุดเน้นสามตัวบนครับเน้นสามตัวบนเน้นไปที่เก้า ห้าสี่ ครับ เน้น เก้าห้าสี่ สอง ตัวบนเน้น ห้าสี่ ครับสองตัวล่างเน้น สี่หก ครับสองตัวล่าง สี่หก นะครับนี่คือชุดเน้นครับส่วนชุดรองครับ ชุดรองสามตัวบนรองไปที่สี่ห้าเก้าครับรองสี่ห้าเก้าครับสองตัวบนรองห้าเก้าครับสองตัวล่างรองเก้าหกครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองชุดสามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างครับส่วนแนวทางเลขตัวครับเลขวิ่งครับวิ่งบนครับเน้นที่เลขห้าครับวิ่งล่างเน้นที่เลขหกครับจับคู่ได้ห้าหกอีกชุดหนึ่งครับนี่คือเลขท้าย เลขสรุปเด่นนะครับสรุปเด่นในชุดเน้นในชุดรองสองตัวนะครับ ในสองตัวนะครับห้าสี่ สี่หก ห้าเก้า เก้าหกครับรวมทั้งเลขวิ่งจับคู่กันห้าหกอีกชุดหนึ่งครับในเลขเด่นนี้มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับ มาลุ้นกันครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทาง เลขสูตรที่คำนวณครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้ การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรที่ได้คำนวณนะครับ จะเดินตามสูตรหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ครับผมได้สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุดสามตัวสองตัวและสองตัวล่างให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิป ให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ